วาเสฏฐะ เมื่อภิกขุนั้นมองเห็นนิวรณ์ทั้งห้า ที่ตนละได้แล้วอยู่ ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อปราโมทย์เกิด ปิติย่อมเกิด กายของผู้มีใจปิติ ย่อมสงบระงับ ผู้มีกายสงบระงับ ย่อมเสวยสุข จิตของผู้มีสุข ย่อมเป็นสมาธิ เธอนั้น ด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยเมตตา ย่อมแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งปวง ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ เบื้องขวาง ด้วยจิตเป็นไปกับด้วยเมตตา เป็นจิตที่ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท กว้างขวาง ประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวง ไม่มีขีดจำกัด วาเสฏฐะ เปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังผู้มีกำลัง ย่อมเป่าสังให้ได้ยิน ได้ทั้งสี่ทิศ โดยไม่ยากฉันใด ในเมตตาเจโตวิมุตติที่เจริญแล้ว ก็ฉะนั้นเหมือนกัน